สวัสดีครับ Ohmykid กลับมาเจอกับเพื่อนๆแล้ว หลังจากห่างหายไปนานเลยวันนี้นะครับ ใครที่เป็นสายตัวต่อหุ่นยนต์ซูเปอร์ฮีโร่ต้องเคยเล่นในเจ้าพวกนี้แน่นอนนะครับ เจ้านี่คือ Star Soldier นะครับ เป็นตัวของเล่นตัวต่อที่คล้ายๆกับ Lego Bionicle นะครับ แต่อันนี้เขามา เป็นซีรีส์ใหม่นะ เราจะเห็นขายตามบ้านฟ้าบ้านส้ม Lazada Shopee TikTok เยอะเลยนะครับ วันนี้เรามีมา 3 ตัวประกอบเสร็จเรียบร้อย จะมาประกอบให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ว่างานมันดีแค่ไหนแต่ก่อนอื่นนะครับ ดูก่อนเลยสเกลนะครับ ตัวสูงประมาณ 15 เซนนี่ 15 เซนนะ 15 เซนนะครับ ดูนี่นี่นี่15 16 เซนด้วย 16 เซนนี่ 16 เซนนะครับ งานดีแล้วแต่ละตัวลูกเล่นเขานะครับ ก็คือมีหลายตัวยิ่งมารวมร่างกันได้ เพราะมันเป็นตัวต่อใช่ไหม อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะแกะอีกตัวหนึ่งนะครับ มาประกอบให้ดูกันสดๆว่า งานชิ้นหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่ง5-60 บาทนะ ใช้โปร4เดือน4เนี่ยซื้อมามันจะเล่นได้ดีมันจะต่อยากไหมบางคนแบบอยากซื้อแต่กลัวต่อไม่ดีต่อยากนะครับ นี่เลยนี่ Hero Star Soldier นะครับนี่ 9605 เขามีแบบเยอะมากนะ ใครที่อยากได้นะ ลองดูคลิปนี้แล้วไปลองกดได้ Lazada Shopee มีขายเยอะเลย อันดับแรกนะครับเทออกมา และที่สำคัญนะ หลายคนกลัวไม่เคยต่อกลัวต่อยากเฮ้ยต่อไม่ยากต่อไม่ยากนี่ เพราะคู่มืออย่างชัดเจนเลยนะพิมพ์สีสี่สีดู เปิดมาปั๊บปั๊บนี่ แต่ละหน้าเห็นไหมต่อง่ายนี่กี่หน้าเอง13 14 หน้าเอง แล้วก็มีคู่มือให้ต่อแบบรวมร่างมาด้วยนะ เพราะอย่างที่บอกซื้อหลายตัวยิ่งต่อรวมร่างยิ่งคุ้ม เล่นสนุกเนี่ย13 หน้าเสร็จแล้วอ่ะเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ จริงๆเราต่อมาหลายตัวแล้วแทบไม่ต้องใช้คู่มือนี่ตัว body นะครับ แกนกลางเขาพลาสติกก็อย่างดีนะ เห็นเงาๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นพลาสติกแบบแข็งนะครับ ไม่ใช่เหนียว เพราะฉะนั้นประกอบไปไม่ต้องกลัวมันย้วยมันยืดเสียทรง แขนใส่เข้าไปปั๊บ นี่นะครับ ตัวแขนถ้าเป็นท่อนที่ติดกับตัวลำตัวนะครับ เขาจะเป็นแบบนี้นี่ดูนะ เขาจะเป็นแบบนี้ก็คือมีลูก ball joint แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ ball joint แต่ถ้าเป็นส่วนที่ไกลจากลำตัวออกไปอีกท่อนหนึ่งก็คืออันเนี้ยต้นแขนอันนี้ปลายแขนเนี่ยมันจะไม่มีตัวสามเหลี่ยมเห็นไหมมันจะเป็น ball joint แล้วก็ตรงแล้วก็ ball joint เลยนะครับ นี่นะครับเราใส่อย่างนี้ปั๊บนี่ ต้นขาก็เหมือนกันมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ ต่อง่ายมากนี่ใส่เข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ ตรงปกเห็นไหมเห็นไหมคู่มือง่ายนิดเดียว ต่อปุ๊บอันนี้ท่อนที่2ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้จะไม่มีข้างบนจะไม่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะเห็นไหมข้างบนจะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้นะครับใส่เข้าไป ปั๊บนี่ เนี่ยแค่นี้ได้ body มาแล้วเรียบร้อย นะครับ เป็นไงเนี่ยไอ้ข้อต่อ ball joint แบบนี้มันทำให้ขยับได้เยอะมากดูขยับได้เยอะมาก แบบ action ลีลาได้สุดยอดอ่ะพอเสร็จปุ๊บนะครับ ใส่ฝ่าเท้าก่อนมันจะได้ยืนได้ปั๊บ นี่ฝ่าเท้า อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวนี้ของเล่นเนี่ย อย่างเงี้ย60-70 บาทใช้โปรส่งฟรีเอามาที5-6ตัว200โคตรคุ้มเลยนะครับ นี่เรียบร้อย พออย่างนี้เรียบร้อยปุ๊บใส่ฝ่ามือฝ่ามือกำหมัดปั๊บนี่ มือก็ต้องสองข้างปั๊บ นี่เรียบร้อยเห็นไหม นี่ยืนตัวเท่าพวกข้างหลังแล้ว ทีนี้ ลำดับต่อไปพอเราตัวต่อเป็นตัวเสร็จเรียบร้อยนี่ยืนแบบนี้แล้วใช่ไหม ใส่ขาใส่เกาะใส่เกาะ ปั๊บใส่เกาะใส่เกาะแบบไหนใส่เกาะแบบนี้ ปึ๊บนี่นะครับเกาะก็ง่ายๆนี่เห็นไหมมันมีบอลจอยใช่ไหมใส่เข้าไปปั๊บ ปั๊บนี่ อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งตามแบบเขาใส่ด้านนี้ โอ้ไม่ใช่เขาใส่ตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นอย่างนี้ปั๊บ เรียบร้อยตัว body ขามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ข้อมือก็มีเรียบร้อยแล้วแล้วเขาจะมีหนึ่งชิ้นที่ทุกตัวจะมีเป็นชิ้นเอกลักษณ์เลยก็คือมันจะต้องมีชิ้นหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบสีเท่ๆนี่ไงนี่ไง อันนี้คือเหมือนกับบ้านนี่ วูฟวูฟนะครับสตาร์กบ้านสตาร์กนี่เป็นวูฟ ซันซ่าสตาร์กนะครับนี่เพราะว่าอะไรเพราะหัวเขาเป็นแบบนี้นี่หัวมนุษย์หมาป่าอย่างเท่อันนี้พอเราต่อเรียบร้อยอาวุธนี่เรามาดูให้เรียบร้อยนะครับอย่างนี้ ใส่เข้าไปนี่เขาจะมีตัวนี้ใช่ไหม body ปุ๊บ นี่มีรูอยู่ใส่อย่างนี้ ปั๊บ อย่างเท่อย่างเท่ดูพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะ เราก็เอาตัว นี่ นะครับเขามีที่จับอยู่เขามีที่จับตรงนี้ ติดนี้ พับ นี่ไงนี่ไงดูคู่มือบอกแล้วต่อไม่ยากดูคู่มือ บอกชัดเจนชิ้นส่วนขอแค่ครบอ่ะแล้วนี่ตั้งแต่ต่อมา 4-5 ตัวครบตลอดนะไม่มีแหว่งเลยนะครับเป็นแบบนี้ปุ๊บ แปะไปที่หัวไหล่แปะไปที่หัวไหล่แน่นอน เนี่ยตัวนี้ต้องเป็นเกาะไหล่ โอ้โหไม่ใช่แปะไปที่ปลายแขนนี่แบบนี้ ป๊าบโอ้โหอย่างเท่นี่อย่างเท่อย่างเท่เท่เลยเท่ไหมเท่แล้วเท่แล้ว นะครับทำสองฝั่งเหมือนกันเลยสองฝั่งเหมือนกันก็คือเอามา หยิบมาปุ๊บ หยิบมาปุ๊บมาอย่างนี้ปั๊บ นี่ตัวนี้หนับล็อก เท่ากับตัวนี้มีอาวุธก็เป็น ดาบแขนปลายดาบนั่นเองอย่างนี้อย่างเท่เลยดู นะครับแล้วตัว body main body เขานะครับก็คือตัวนี้ ก็ใส่เข้าไปที่หน้าอกหน้าอกนี้มีรูๆใส่เข้าไปปั๊บ ปั๊บ นี่ Hyper Star Soldier มาแล้วตัวก่อ body มาแล้วนะครับ แล้วก็หัวนี่หัวก็เป็นหมาป่าใช่ไหม ชอบที่สุดนะคือหัวของแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นสองสีซ้อนกันนะแล้วพอใส่เงี้ย มันอย่างเท่อะดูดิอย่างเท่อะ แล้วใครสายลงสีนะทำสี metallic ทำสีแบบเลอะๆนะ damage นะโคตรสวย ปั๊บ ดู จากแผงก้องแกงก้องแกงเมื่อกี้ดู เป็นไงเป็นไง เอายืน action หน่อยเป็นไง โอ้โหนี่60 บาท ส่งฟรี ทำไปได้โคตรคุ้มแล้วดูตรงปกไหมตรงปกไหมดู ตรงปกไหมโอ้โหงานอย่างดีเนี่ยแล้วเอาไปต่อรวมกับเบอร์9606นะอันนี้9605กลายเป็นตัวใหญ่อีกโคตรเท่เลยดู ปั๊บนี่ ใครที่ตอนเด็กๆอยากเล่นไม่มีเงินซื้อเล่นตอนนี้มาแล้วครับ50 บาทไม่ได้แพงเลยแล้วดูแต่ละตัวนะนี่เจ้าหมาป่า นี่เจ้าทหารน้ำใช่ไหมเจ้าตัวสีนี้ทุกคนจะเป็นทหารนะทหารเรือสายน้ำปั๊บอย่างเท่ อันนี้ สายป้องกันนี่นะครับสายฮิวมาพร้อมโล่แล้วก็ กล้องส่องแล้วก็ไมค์ไว้เรียกเพื่อน ตัวนี้ก็สายฮิวอีกตัวหนึ่งแต่อันนี้ฮิวในความมืดนี่ใช้กล้อง telescopic โอ้โหดู4ตัวยืน4ตัวนี้รวมกันไม่ถึง250โคตรคุ้มใครอยากได้นะครับลองดู Lazada Shopee มีใช้โปรแล้วอย่างคุ้มเราซื้อ4เดือน4คุ้มมากๆเลยนะครับแล้วถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Ohmykid ด้วยนะเพราะเรายังมีอีกหลายตัวเลยนี่ด้านหลังดู ยังอยู่ในถุงอีกบานเลยบานเลยเดี๋ยวจะต่อให้ดู